และอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือการสนับสนุนให้ระบบบริการแบบ Palliative Care แบบนี้เกิดขึ้น แต่ถ้ามาดูในระดับนโยบายก็ต้องบอกว่ามีปัญหาเกิดขึ้นที่ทำให้หลายคนต้องออกมาตั้งคำถามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือกรณีของการที่กรณีที่สปสช.กองทุนบัตรทองนั้นจะมีการตัดงบ e-Claim ในการดูแลผู้ป่วยระยะท้ายนะครับ หลายคนอย่างที่บอกว่ามองว่านี่จะไปกระทบในส่วนของการดูแลแบบ Palliative Care ชุมชนหรือไม่ครับ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงศรีเวียนไพโรจน์กุลนะครับ นายกสมาคมบริบาลผู้ป่วยระยะท้ายแห่งประเทศไทย ออกมาแสดงความกังวลกับการที่สปสช.ตัดงบกองทุน e-Claim Palliative Care นะครับ สำหรับการเยี่ยมบ้านผู้ป่วยระยะท้ายซึ่งถือว่าเป็นบริการสำคัญที่จะช่วยให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลที่บ้านอย่างเหมาะสมโดยทีมแพทย์เฉพาะทางครับ แม้ว่าการดูแลแบบประคับประคองในไทยจะเริ่มต้นอย่างจริงจังเมื่อ สิบ ปีก่อน และมีความคืบหน้าในระดับนโยบาย ไม่ว่าจะเป็นการบรรจุอยู่ในแผนสุขภาพระดับชาติ แต่ว่าการตัดงบนี้อาจจะส่งผลให้บริการดังกล่าวต้องหยุดชะงักลงนะครับ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงศรีเวียงก็ชี้ว่า e-Claim นั้นเป็นกลไกสำคัญที่จะสนับสนุนเครือข่ายดูแลผู้ป่วยระยะท้าย ซึ่งช่วยพัฒนาทีมเฉพาะทางและรายได้ที่จะสร้างให้กับโรงพยาบาล โดยงบดังกล่าวครอบคลุมไปถึงค่าใช้จ่ายเยี่ยมบ้านสูงสุด เก้าพัน บาท กรณีผู้ป่วยหนึ่งคนเสียชีวิตนะครับ นายกสมาคมบริบาลผู้ป่วยระยะท้ายยังมองอีกว่าปัจจุบัน สปสช.เผชิญกับปัญหางบประมาณจำกัด และพยายามจัดสรรเงินไปยังกองทุนต่างๆ อย่างเช่น Long Term Care ที่ดูแลโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แม้จะเพิ่มงบเป็น หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทต่อคนต่อปีนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่เพียงพอต่อการดูแลระยะยาวนั่นเอง ขณะที่การดึงงบ e-Claim ไปเสริมกองทุนอื่น อาจจะส่งผลกระทบต่อเครือข่ายดูแลผู้ป่วยระยะท้ายที่ดำเนินการมาอย่างมีประสิทธิภาพอยู่แล้ว และอาจจะทำให้การดูแลขาดความต่อเนื่อง รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงศรีเวียงจึงย้ำนะครับว่า สปสช.ควรคงงบ e-Claim เพื่อที่จะสนับสนุนบริการเยี่ยมบ้านเอาไว้ต่อไปนะครับ และพิจารณาวิธีแก้ปัญหางบประมาณที่ไม่กระทบต่อระบบบริการที่มีอยู่ครับ
ที่ตรงนี้ว่าตัดไม่ได้ถ้าตัดแล้วระบบเยี่ยมบ้านของ palliative care จะเสียหายมันดีอยู่แล้วอะอะไรที่มันดีต้องคงเอาไว้ แล้ว palliative care มันก็เป็นตัวที่เอามาเชื่อมเอามาช่วยดู
อืม
long term care ถึงแม้ว่าจะไม่มีอะไรให้ดีอย่างน้อย palliative ก็ยังมาเพิ่มงานให้ตรงนี้แล้วถ้าไปตัดแขนตัดขาเขาเนี่ย
อืม
มันก็จะยิ่งแย่ค่ะ
อืม ครับครับ
แล้วก็ปรากฏว่าตรวจราชการปีนี้ไม่มีตัวชี้วัดของของชีวาภิบาลหรือ palliative เลย
อืมครับครับครับ
เขา
โอเค
หมายความว่าพอไม่พอไม่มีตัวชี้วัดใช่ไหมเขาก็ไม่สนใจอยู่จะมีคนไข้กี่คนจะทำได้เท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้เอามาแสดง
ด้านนายแพทย์จเด็จธรรมทัศน์อารีเลขาธิการสปสช.ออกมาชี้แจงนะครับว่า Palliative Care มี สอง รูปแบบหลัก อย่างแรกนะครับก็คือการดูแลในโรงพยาบาลสำหรับผู้ป่วยระยะท้ายที่ใช้เครื่องมือทางการแพทย์ และการดูแลในชุมชนตามนโยบายสนับสนุนของรัฐบาล อย่างเช่นการจัดตั้งสถานชีวภิบาลในวัดหรือหน่วยบริการเฉพาะทาง เพื่อที่จะลดการใช้ห้อง ไอ ซี ยู และเชื่อมโยงกับการดูแลกับชุมชนนะครับตัวอย่างอย่างเช่นหน่วยชีวภิบาลของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ที่มีแพทย์และพยาบาลดูแลร่วมกับครอบครัว งบประมาณในส่วนนี้จัดสรรผ่านกองทุนสุขภาพระดับท้องถิ่นนะครับ โดยเน้นความเหมาะสมกับบริบทของชุมชน ขณะที่ตัวชี้วัด e-Claim ที่ถูกปรับเปลี่ยนไปนั้น สปสช.ยืนยันว่ายังอยู่ระหว่างการพิจารณาเพื่อที่จะให้ตอบโจทย์ความต้องการของพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบการจ่าย
อันนี้ยังไม่ทราบข้อมูลนะครับเดี๋ยวแต่จริงๆเราไม่ได้ยกเลิกนะครับ ตรงข้ามยังมีนโยบายอยู่ แต่อาจจะต้องดูรายละเอียดอีกนิดนึง ต้องเรียนว่ายังยังไม่ทราบ
แล้วแล้วหน่วยอย่างอย่างวัดเอยหรือว่าพวกศูนย์ที่เขาเป็น palliative care เนี่ยครับเขาใช้เงินจากอ่าส่วนไหนฮะแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้เงินจาก ที พี ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ใช่ครับ เป็นเงินเฉพาะของเขาครับ
แล้วก็มีบางคนบอกว่าตอนนี้เหมือนให้โยกไปใช้ของท้องถิ่นเหมือนโยกงานที่ไอ้ palliative ไปอยู่กับท้องถิ่นเนี้ย
คือหลักหลักหลักของการดูแล palliative ส่วนหนึ่งในชุมชนเนี่ยก็ต้องไปดูโดยใช้ท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วม อย่าเพิ่งบอกว่าใช้เงินก้อนไหนดีกว่า เอาเป็นว่าหลักหลักของมันคือเมื่อใกล้ชิดชุมชนเราก็อยากให้ท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วม ส่วนจะใช้เงินงบก้อนไหนที่เหมาะสมก็ลองดู ถ้าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยงบตรงนี้ อาจจะมีการเพิ่มลงไปในส่วนของท้องถิ่นด้วยนะครับครับผม
นโยบายสถานชีวภิบาลก็ต้องบอกว่าเริ่มต้นจากแนวคิดที่จะรองรับสังคมสูงวัยสุดยอดนะครับที่เราจะมีผู้ป่วยในระยะท้ายผู้ป่วยแบบ long term care มากยิ่งขึ้นนะครับก็ต้องมาติดตามว่านโยบายนี้ในรัฐบาลของคุณนางสาวแพทองธารชินวัตรนั้นจะมีการสานต่ออย่างไรแม้ว่าจะไม่ได้พูดชัดเอาไว้นะครับในทิศทางของนโยบายในปี หกแปด นะครับแต่ว่ากำหนดเอาไว้ในแผนผู้สูงอายุนะครับก็ต้องมาคลี่กันดูนะครับว่าแผนผู้สูงอายุเหล่านี้จะมีเรื่องของสถานชีวภิบาลบรรจุเอาไว้ด้วยหรือไม่นะครับ